ยูริสิไปน้ำบลูกยูริเอ้ย น้องยูริบักหลาคำแพง น้องบากนั่นน่ะลงมาเลยลูกเอ้ย นอนกว่างกันยงทึง ลูกหลา นานนานนานโชว์แล้วจะมีคนห่วงด้วย ว่า ก็มีคลินิกเป็นของตัวเองอ่ะมันก็เลยเป็นแบบนี้ ยังไม่ได้เสริมไม่ได้ผ่าตัดไม่ได้เคยผ่าตัดอะไรกับหน้าตาเลยนะ บริผ่าตัดผ่าอย่างไรพี่น้อง เปิดร้านไหมวันนี้เปิดทุกวันครับฟินขับเปิดทุกวัน เมื่อคืนนี้คนเยอะมาก เปลี่ยนชุดแบบรถมากเมย์แซ่บมาถามเอฟซีทุกคนจะไปเปลี่ยนชุด
ไม่ค่ะ
ก็ไปปลูกยุรีก่อนพระองค์ชายนอนอยู่เทิง เรื่องมันมันอย่างที่ละห้าหมื่นมันเห็นหน้าไป
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตำรวจแม่แม่มาสกันเว้า อยู่กับลูกบอสลูกยูรีลูกเลขาแล้วก็ลูกตำรวจนะคะวันนี้ บอสจะพาไปกินข้าวอยู่ตึกใบหยกทุกคน ให้เมาอะไรนินทาอะไรเร็วๆกางเกง <laughs> พี่บูน เร็วๆทุกคนอัน
เอ๊ะอาคารมันเป็นตึกใบหยกสองใช่ไหม
ตึกใบหยกที่มันมีอันข้างบนเป็นหมุนจุลุยจุลุยนะ
โอเค
เร็วๆเมาอะไร เพิ่นนัดกัน พี่น้อง พรุ่งนี้ยูริมีอันนี้นะ พรุ่งนี้ยูริมี มีไลฟ์สดกับพี่ไผ่พงศธร เสร็จแล้ว ก็จะได้ไปต่อพัทยาค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีพี่สิริมา บอสนัดใครต้องรอดูทุกคน ต้องรอเบิ่งเด้อว่าไปบ่ไป <laughs> บอสขึ้นไปปลุกยูริ คุยกันทุกวันทุกคน เป็น ทักไล่หากันเป็นบอกกันสุมือสุเว่นเดี๋ยวทุกคน คนไทยใส่ใจ <laughs> ว่าผืนอย่างดีแล้วเร็ว ถามมาจะได้เมาส์เป็นทุกคน <laughs> อ๋อแต่ว่าโปรเจกต์ไลฟ์โปรเจกต์ไลฟ์คู่น่ะเดี๋ยวต้องรอดูวันที่ว่างค่ะทุกคน ต้องรอดู ความหวังของหมู่บ้าน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่านัดกับใครทุกคนแต่ว่าแจ้งไปห้าที่ฝั่งทางนี้เด้โจเรียกรถแล้วบ่ลูก
กำลังมา แต่มันนานมากเลยกำลังหา กำลังหาที่อยู่
อันนี้บ่รู้คือกันว่าว่ามีไผแน่ว่าเล่านัดไผทุกคนบ่รู้เหมือนกันต้องรอดูเด้อแต่ว่าตอนนี้มีบอสบิ๊กมีแม่แซมมีหมูโจใจดีน้องยูริแล้วก็น้องบาสเลขาพวกแม่มีห้าคนเราจองไปห้าที่แต่ไม่รู้ว่าบอสไม่รู้ว่าบอสไอ้นัดใครอยู่อยู่อีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าแต่ฝนลินอยู่ทุกคนตอนนี้รังสิตฝนลินเบาๆตอนแรกอะว่าจะบอสพาบอสไปดูเสื้อผ้าอยู่ที่ยูเนียนว่าว่าจะแบบไปดูคอลเลกชันแบบว่าไอ้ไว้อะไรให้พระพันปีใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะชุดชุดเซตที่เป็นสีขาวดำของบอสมันผ่านตา เอฟ ซี เยอะแล้วก็เลยว่าจะไปดูเสื้อผ้าทำชุดให้ใหม่อะไรเงี้ยแต่ที่มันไม่ทันเดี๋ยวพาไปกินข้าวก่อน
ลูกติกับแม่
แก้วดำมาส่งวันนี้พี่เล็กเก็บไปให้แล้วเดี๋ยวพี่เล็กส่งแก้วดำมาให้นะคะ <laughs> เบามากข่าวนะเต็มร้อยเกินแล้วมั้งนั่น พี่สุกัลยาสวัสดีค่ะทุกคน <laughs> อย่าลืมยาดมฟินแฮงนะแค่นี้ก็มีความสุขแล้วใช่ไหมแมนอุ๊ยแค่รู้ว่าคุยกันมาย่องมาแย่งก็มีความสุขแล้วได้เดี๋ยวจะเก็บภาพรอดูได้เลยว่าเป็นภาพบอสกับภาพใครอยู่ที่ไหนอย่างไรนะคะแต่ตึกใบหยกสวยวิวดีแต่ว่าถ้าถ้าไอ้ทรีบอร์ดแบนเขาได้มาเจอกันน่ะเดี๋ยวจะแบบเก็บโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้ดูนะคะ อ๋อแก้วอยู่ที่เขาใหญ่ทุกคนตอนไอไปกับพี่เล็กแบนโซค่ะ มีสองใบใช่ไหมมีสตาร์บัคไชน่าแล้วก็เป็นแก้วของ <coughs> แบ็คพิง แก้วแบ็คพิงอ่ะอยู่ที่บ้านบ้านพักของแม่เล็กเดี๋ยวแม่เล็กส่งมาให้วันนี้ถามหาซุมือซุมือ สวัสดีจ้าคุณแม่มีนบุรีก็ตกใช่ไหมทุกคน
แม่เข้าเข้าแอปแก๊ปแม่ให้หน่อย
ใครอยู่ที่ไหนกันบ้างเม้นกันบอกหน่อย
เช็คเช็คโบแล้วมัน มันนานมาก
ทุกคนทีบอร์ดแบน เลิศ พาร์ทมันรู้ได้ไง
มา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะพี่โจเราไปที่ใบหยกใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวขอกดเรียกรถให้บอสก่อนทีมทีบอร์ดแบนใช่ไหม เน็ตเร็วเน็ตแรงทุกทีบอร์ดแบน ติดนะ
นี่
ใบหยกทาวเวอร์ แชน
มีสองแอปเนี่ยมันเร็วกว่า
อยู่ลำปางลำปางฝนตกไหมคะลาดกระบังฝนตกไหมพี่ลาเต้ สระบุรียังไม่ตกสารคามอยู่กทม ตอนนี้อยู่รังสิตฝนฟ้าครึมแล้ว มันเป็นแบบใหม่แล้วนี่
ใช่แม่อืม
พรีเมียมอันนี้มันสี่ที่ไงสี่
ใช่มันเมื่อกี้มัน
นี้ อ่าไม่ใช่นี่เป็นรถไฟฟ้า
ข้างล่าง
แวนนี่ไงคะ หมดแล้ว เราต้องเลือกแบบเป็นแวนหรือ เอส ยู วี เดี๋ยวอย่าพึ่งนะทำไมมันเป็นแบบนี้มันเป็น เวอร์ชั่นใหม่แล้วนี่ พรีเมียมเลือกรถหลายประเภทอ่ะมา นี่ไง เอส ยู วี ค่ะ
เด็กเลย ไม่เรียกเลยกดเรียกเลย
หรือเอาแท็กซี่หกที่นั่งไหม มันจะเป็นแท็กซี่แบบเวอร์ชันอันเนี้ย
ได้หมด อันไหนมันเร็วกว่า
อ่ะเลือกสองอัน หาสองประเภท อ่าอ่าหานี้ด้วยมาห่างกันประมาณแค่ร้อยกว่าบาทสิบที่นั่งไปเลยรถตู้ไปเลยเพื่อไหนมาก่อนโอเค
แม่เอาเลย
เรียกรถพาบอสไปรับประทานอาหาร
ผม
ที่ตึกใบหยกทุกคนวิวสวยเดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆมาให้ชมนะ มุกดาหารฝนตกละนองละนองเป็นยังไงบ้าง รังสิตอุ้ยอยู่ใกล้กันเลยพี่วันนารังสิตคลองสี่ เยอรมันรอชมนะคะรอชมได้เลยจ้า
นี่แม่กี่นาที
สามนาทีนั่งอยู่หน้าหมู่บ้านเรานะนี่
ของแม่เร็วกว่า
ไปแม่ไปแม่ไปแม่
ผมจูเมื่อกี้มันนานอยู่ก็
เป็น Honda เอช อาร์ วี ค่ะ
ไปมามาอีกมาแล้วที่บอก
อยู่เกาหลีอุ๊ย อยู่เกาหลีเราจะเจอกันเดือนมีนานะ ต้นมีนาเราเจอกันที่เกาหลีเด้อ
นะ
สามนาทีเราถึง
พี่ชัชดาพรอยู่ ยู เอส เอ ศรีราชาก็ตก เอฟ ซี อยากเห็นบอสมีความสุขเจอรักดีๆ ทุกคนก็อยากเห็น
สวัสดีครับ
บอสยิ้มทั้งนั้นแหละ นี่หมูโจใจดี
เขินกล้อง
ใจดีบอดี
ใจดีสิ
ขยับมาใช่ไหมเขินกล่องอหย่างลูกตำรวจ อยู่ประจวบ เดี๋ยวต้องรอดูนะพี่น้อยนัตตี้ยังไม่มาค่ะนัตตี้กับแม่ไม่เดี๋ยวจะตามมานะคะ แม่แซมพาบอสกับน้องยูริมาไปปฏิบัติภารกิจก่อน อุ๊ยมอรังสิตใกล้ๆกันเลย พี่ฟ้าใส
ผมก็อยู่มอรังสิตนะครับ
บอสไปเปลี่ยนชุดทุกคน เมื่อเช้าบอสเป็น feel แบบวัฒนธรรมรักชาติยิ่งชีพ อยู่อิตาลี นมยาดมทุกคนฟินแห้ง สโลแกนใหม่ ยาดมฟินแห้งดมแล้วฟินจริง ไม่ได้โม้ เป็นสโลแกนของทีบอร์ดแบรนด์ หมูโจใจดีต้องแจกปลาสลิด สมุทรปราการร้อนมากค่ะนะ
มีใครจะเหมาไปแจกไหมครับเหมาได้นะครับ
พี่เลียมอยู่พิจิตร สวัสดีน้องหมูโจ พี่เหมียวบอก
สวัสดีครับ มีใครจะเหมาปลาสลิดผมเหมาได้นะ
มูโจกะเป็นโตเกียวมิวสิกวิทยาเขตกรุงเทพทุกคน เป็นอัน มาประสานงานปฏิบัติงานย่ามบอดลืมอีหยังย่ามบอดใส่ไปเอาเอกสารหรือติดต่อไออย่างสินะก็จะเป็นแผนกวิทยาเขตกรุงเทพสาขากรุงเทพเหมือนแม่คิงกับพี่บ่าวเป็นสาขาเลิงนกทาใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสาขากรุงเทพเป็นโตเกียวมิวสิกสาขากรุงเทพ แม่แซมเก่งขาดที่บุษบา สวัสดีค่ะ น้องยูริอยู่ข้างบนบอสขึ้นไปปลุกอยู่ทุกคนลีโอไม่ได้มานะคะลีโอไปพร้อมกับศิลปินท่านอื่นวันพรุ่งนี้ออกจากขอนแก่นแล้วก็ยิงตรงไปที่พัทยาเลยไม่ได้พาเขาวนมาเข้ากรุงเทพเนาะเพราะว่าน้องยูริมีงานไลฟ์สดวันพรุ่งนี้กับพี่ไผ่พงศธรก็เลยได้พาน้องยูริมาพร้อมกับบอสเลยนะคะ แอนนี่ไปไหนหมู่โจ
น้องแอนมาพรุ่งนี้ครับ
เงินมามืออื่นความหวังหมู่บ้าน <laughs> พี่สมัยบอก หมู่โจไปพัทยาไหมพรุ่งนี้
ไม่ได้ไปครับแม่พรุ่งนี้ผมทำงาน
อุ้ยโจแม่มากรุงเทพกับวันที่หนึ่งแม่มานอนนี่เธอต้องมามาเป็นเพื่อนแม่กับยูริเด
ได้
วันที่หนึ่งเพราะว่าพายูริไปรับรางวัลไปด้วยกัน
พี่เสียงไอคอนไอคอน
อยู่อันนั้นเซ็นทรัลรามอินทรา
อ๋อนี่ไงใกล้
อืม ดูแล้วมีความสุขตามไปด้วยอยู่กาญจนบุรีระยองก็ตกระยองเดี๋ยวเราก็จะได้เจอกันเร็วๆนี้นะ นนทบุรี วันนี้บอสคงมีความสุขมากต้องรอดูเนาะอยากกินปลาสลิดพนาหมูโจ
สั่งให้เพจหมูด้วย
ขอบคุณค่ะ ถ้าใครอยากกินปลาสลิดสั่งไปในเพจหมูโจนะ ถ้าเกิดใครอยากได้ยาดมฟินแฮงก็คือ TikTok ของบอส TikTok ของโตเกียวหรือ TikTok ของแม่แซมก็ได้เด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่นิตยา หมูโจเวลายิ้มน่ารักมากพะนะ
ขอบคุณครับ
โจเธออยากเขินเธอมาอยู่ใกล้ๆฉัน
เขินเนาะ
แม่แซมสะใภ้โตเกียวมาไหม ต้องรอดู ฉะเชิงเทราตกไปปล่อยอยู่นี่ก็ตกไปปล่อย บอสบิ๊กเปลี่ยนชุดค่ะทุกคน ว่าแม่นรถไหมเราบอก
ถึงยังไง
สักครู่นะคะรถติดกำลังกลับรถ ได้ค่ะ ผู้โดยสารห้าที่นะคะ เดี๋ยวรอที่บ้านจ้า เอ้าฉันคือเว่ากับแก็บแบบน่ารักแท้ แม่แซมงานคอนกรีตสร้างกันเสร็จแล้ว ตอนนี้ยังไม่มันยังไม่เลื่อนนะทุกคน แต่จะมีงานที่เขากำลังพิจารณาเป็นเป็นเรื่อยๆอยู่ งานลอยกระทงบางงานก็ก็ bye bye ไปแล้ว แต่ก็ยังเหลือบางงานอยู่ นะคะ เดือนนี้นี่เราเหลือวันพรุ่งนี้ที่อีสานการเวลาเราเล่นดึกอยู่ค่ะหลังเที่ยงคืนนะคะ พอเสร็จแล้วก็จะได้วืสกลับไปที่ขอนแก่น พอกลับไปที่ขอนแก่นเสร็จแล้วใช่ไหมบอสก็บอสจะมีนัดคุยนัดประชุมต่างๆ นานาวันที่สามสิบเอ็ดอ่ะวันที่หนึ่งก็บอสน่าจะได้พักอีกหนึ่งวันแต่ว่าไม่ได้พักแบบเฉยๆนะโตเกียวมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนรอดูว่าโตเกียวจะเซอร์ไพรส์อะไรนะคะในช่วงวันที่แบบงานยกนี้แต่วันที่สองงานเราก็ยังเหมือนเดิม รอดูรอชมงานเรานี่เด้
เสื้อสีดำเพราะว่ามันอันนี้ไง
ใช่เพราะว่าอมิตาพุทธ
รถมายัง ทำไมคนดูเยอะจังแม่ไม่ไม่พูดอะไรนี่
รถ อะไรนะแม่นินทาบอลนิดหน่อย
ว่า
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ขอเนี่ยเนี่ยเขาอันนี้เขาไม่ได้ของนอกดีกว่า
อันไหนนะ
อันนี้เราไปซื้อตัวไหนวะ
อันเนี้ยแม่เป็นคนซื้อมาให้บอสค่ะให้บอสไปเกาหลีไง
มันต้องเข้าในเข้านอกซื้อได้
ได้หมดเลยเพราะเป็นกางเกงทรงชิค
ถ้าเกิดเพื่อมันจะเป็นแบบนี้
ๆเอาเอาข้างนอกแบบแบบๆดีกว่าเป็นวัยรุ่นเมกา
คุยอะไร เนาะ เมกา เมกาบางนา
เมกาและศิลป์
เมการสิน มีอย่างท่าบันแม่
มี
มีอย่างให้คอยท่าบ่ ท่าแน่พี่น้อง อย่างเสื้อผ้าอย่างจะว่าเสื้อผ้าอย่างมากิน
อะไรนะ
เสื้อผ้าอะไรหรอ
เอาของโตเกียวไงเรามีเซอร์ไพรส์แน่นอนตอน
ใครมาขโมยสายชาร์จฉันเนี้ย
แซมมี่ <laughs> บอสจะทานไหมอสมก็มีนะของอสมอ่ะ
บึบบึบก่อน
อ่ะ
ปัดให้มาเบลหน่อยเร็วมันจะไม่หล่อ
เขาเตรียมแบบเซตมินิมาให้น้องยูรีไลฟ์สดพรุ่งนี้อยู่
ขอท่าน้ำแน่จ้า พี่มาเดี๋ยวช่วงนี้ไม่ดูแลพี่บ้านแล้วหรอคะ ถ้ามีงานก็ดูแลปกติอันไม่มีมันมันยังไม่ได้ไปงานไง รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้ เธออยู่หนไหน เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดฉันไว้ทำไมไม่มา สิตัดเล็บอยู่หน่อย